มันยังบ่แจ้งเตือนเลย
เออ ก็กดเข้าไปไงโปรไฟล์
นะมันบ่มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เหรอ
ใช่
ไม่ถึง
มานี่เลย ไง ใส่ตัวสีแดงเนี่ย กดด้านบนนะตัว แล้ว ทางขีด แม่ไก่มาแล้ว สวัสดีค่ะ แม่ไก่ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ น้องฟ้าใสพุ่นแหละ <laughs> ฉลองอันขาตั้งกล้องใหม่ด้วยเนี่ยแม่ สามอันนะ ขานั่นมันบ่ได้เอามาแต่บ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนจ้า วันนี้มาเปิดการมองเห็นค่ะ ช่วงนี้ช่องดรอปลงมากเลยเนาะค่ะ ก็เลยย้านพี่ยูบ่ฮัก พี่ยูสิลืมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สมปอง สวัสดีแม่ค้าหน้าเตาค่ะ แม่จันหอม สวัสดีค่ะ แม่ไก่เลิฟเลิฟพะนะว่า ขอบคุณค่ะ ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณหลายๆ จ้า พอดีว่าช่วงนี้ว่างเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั่นก็เทิงฝนรินเทิงหยังเนาะจ้ะเนาะ ไปข้างนอก ขอบคุณค่ะ น้องเปาลีนา แม่ค้าหน้าเตาก็ทักทายแม่ไก่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ขอเวลานิดหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าพาแม่หอมมาเบิ่งกำแพงเมืองจีนค่ะ <laughs> ข้างนอกมันฝนรินแหมจ้า บัดนี้มันคล้ายๆ ฝนตกแดดออก โจ้ก็เลยบ่ออกไปข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้าคอมนี่ล่ะ <laughs> แม่ค้าหน้าเตาก็ทักทายแม่ไก่เด้อจ้า ทักทายแม่หอมเนาะค่ะ แม่ปองก็สวัสดีค่ะ แม่ไก่เนาะจ้า โอ้ย ลุงก็มา ขอบคุณหลายๆ ลุงโจ้เกิดการมองเห็น แม่หอมว่าทักทายทุกคนในบ้านแม่โจ้เด้อจ้า มาร่วมเนาะค่ะ จากแม่หอม แม่ไก่ก็สวัสดีค่ะ เอาน้องพาวรีน่ามาด้วย ขอบคุณค่ะ แม่ไก่ค่ะเด้อ เอา กล้องข่อยคือเป็นจั่งซั้น <laughs> กล้องข่อยคือเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวๆๆ กล้องคือเป็นจั่งซั้นแม่ไก่ มันค้างบ่ เดี๋ยวเด้อ ขอโทษเด้อจ้าเด้อกล้องมันค้างเดี๋ยวมันบ่ได้ไลฟ์โดนพี่ยูสิบ่ฮัก <laughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่านบ่ทันละเด้อจ้าแม่หวังว่าสิบ่ให้ปีนกำแพงเมืองจีนเด้อแม่ว่าพะนะว่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อจ้าเมื่อกี้อั่นกล้องมันอยากค้างมันตื่นขากล้องใหม่รึใดบุแม่จันหอมขากล้องโจ้เอาเมือบ้านโจ้บ่ได้เอามาแหมเลยได้ซื้อใหม่ ทันได้ได้อันนี้นำพี่ยูอยู่ก็หลายอย่างหลายแนวล่ะ <laughs> แต่อยากหัวเนาะลุงศักดิ์ <laughs> ลุงศักดิ์ก็ทักทายแม่ย่าเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัยคันโจ้อ่านบ่ทันเนาะจ้ะเมื่อกี้ก็ กล้องมันมัวแหมเมื่อกี้บ่รู้มันเป็นหยังเนาะสงสัยเราบ่ได้ไลฟ์โดน ขอบคุณค่ะแม่หอมก็กอดๆมาลุงศักดิ์ก็ทักทายแม่สมปองเนาะจ้าแม่สมปองก็ ทักทายลุงศักดิ์เนาะค่ะเนาะทักทายกัน ม่วนๆอยู่นี่ล่ะเราขอบคุณดวงตาสวรรค์53ดวงตาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องบ่ทันกดไลก์ก็กดไลก์ให้แม่โจ้นำแหน่ เดี๋ยวพี่ยูสิลืมเนาะค่ะเนาะ แม่ไก่ไปหาหมอมาแล้วบ่พะนะว่าแม่หอมหัวใจกอดๆขอบคุณค่ะ ไปหาหมอมาแล้วบ่น้อจ้าแม่ไก่พะนะว่าแม่ค้าหน้าเตาว่าเนาะค่ะเนาะ ลุงศักดิ์ก็ว่าน้องพอลีนาหวัดดีจ้าพะนะว่า <laughs> อันแม่หอมก็กอดๆมาเนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่ก็ว่ายังบ่ไปจ้าว่าซั้น แม่ไก่ก็จะเปิดการมองเห็นเนาะค่ะเพราะว่า ช่วงนี้ รู้สึกว่า รายได้เราสิลดเนาะค่ะแล้วก็ จะเปิดการมองเห็นก็ดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะโอ๊ยดวงตาเยอะพะนะลุงศักดิ์ว่า น่าจะ43เนาะค่ะลุงขอบคุณค่ะคุณกาแฟขอบคุณแม่จันหอมขอบคุณ FC แม่จันหอม ขอบคุณแม่ไก่พาแซ่บนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณมากๆเลยค่ะเปิดการมองเห็นเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆดวงตาสวรรค์ก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามา ส่งกำลังใจเนาะค่ะ ลุงศักดิ์เรียนเชิญบ้านแม่ไก่เด้อเราซื้อกาแฟมาสู่กินมื้อเนี่ย <laughs> แม่ไก่ว่าอั่นสิพาไปกินกาแฟพะนะว่า เพราะว่า เหมือนกับกรอกขอพิณให้แม่จันหอมแล้วเนาะค่ะแม่โจ้ก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ เผลอๆแม่จันหอมก็สิได้ก่อนเราพู้นล่ะลุง <laughs> แม่ไก่เจ้าจะหัวเจ้าเตรียมกาแฟไว้เลยเด้อเจ้า <laughs> อีก5 นาทีโจ้ลงให้เขาเจ้าไปกินกาแฟเด้อ มีอยู่10คนต้องเตรียมเก้าอี้ให้ครบเด้อแม่ <laughs> อ๋อแม่จะไปฉีดยาน่าจะเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะเนาะ ให้หายไวๆเด้อแม่ไก่ เว้าเรื่องฉีดยาโจ้ก็ย้านเข็ม สู้ๆนะจ้าแม่ไก่ขอบคุณค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟดวงตาสวรรค์นะคะขอบคุณมากๆเลย อัน ขากล้องโจ้มันตื่นโทรศัพท์ผู้ใดบุแม่ไก่มันมั่วไปเลยว่างั้นนะ <laughs> มันตื่นมัน คล้ายๆมันใหม่อยู่มันบ่ทันได้เข้ากันได้จั่งซี้เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณมากๆขออีก5 นาทีเด้อจ้าแม่โจ้บ่ไลฟ์โดนดอกเพราะว่า อันคันเราบ่ไลฟ์ก็จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ แต่ว่าอั่น <coughs> ช่องแท็บๆเพิ่นปังแรงเนาะลุงเนาะเพิ่นมีรถเกรดรถไถให้ FC เบิ่งเราก็บ่มีเราก็พามาเบิ่งกำแพงเมืองจีน บ่ได้พาแม่หอมปีนดอกเพราะว่าแม่หอม <laughs> ผ่านแล้วบ่ได้ปีนดอกกำแพง <laughs> ปีนี้คือเก่าหั้นล่ะหาเหรียญบัดนี้ <laughs> เนาะ <laughs> หายไวๆเด้อครับเนาะค่ะเนาะแม่ปองก็สู้ๆแม่ค้าหน้าเตาว่าหายไวๆเด้อแม่ไก่เนาะค่ะลุงศักดิ์ก็ว่าหายไวๆครับแม่ไก่ แม่ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจคือกันเด้อถ้าบ่มีกำลังใจคงจะบ่มีมื้อนี้จากแม่จันหอมเนาะค่ะเนาะ น้ำหนักลดแล้วบ่แม่น้ำลดแล้วอ๋อลดแล้วจ้ายายาลดแล้วค่ะ มื้อวานท่วมหลายเติบอยู่ แม่ไก่เป็นโรคอะไรคะหายไวๆเด้อจากแม่สมปองเนาะจ้ะเนาะ น่าจะเป็นภูมิแพ้นี่ล่ะจ้าแม่สมปอง แม่ไก่ว่าขอบคุณค่ะแม่ย่าขอบคุณค่ะลุงศักดิ์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขออีก5 นาทีเนาะค่ะ แม่จันหอมว่า ปีนหาเหรียญกำแพงหนักกว่าปีนหาชั่วโมง <laughs> นี่ล่ะแม่ได้เฮ็ดสติกเกอร์ร้องไห้อยู่เนี่ย ย้อนว่าปีนหาเหรียญ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่ๆน้องๆนางฟ้าดวงตาสวรรค์ของแม่โจ้ทั้ง45ดวงตาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ไปวัคซีนแก้ไขหวัดอ๋อ แม่ไก่ว่าเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอกนะแม่ฉีดแล้วก็แล้วดอก <laughs> ยอมเจ็บ ยอมเจ็บถืกเข็มเนาะแม่เนาะเดี๋ยวก็เซา <laughs> เหลือแต่แม่ย่าต้องปีนเด้อแม่โจ้พะนะว่าแม่นจ้าสู้ไปนำกันค่ะแม่ไก่กอดๆคุณกาแฟก็สู้ๆลุงศักดิ์ก็เอาหมวกหล่อๆมาเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆลุงศักดิ์ลุงศักดิ์มาสองคนเลย แม่หอมมา แม่ใจ โอ้แม่เลาเป็นโรคแพ้ความรวยจ้าพะนะ <laughs> แม่ไก่ แม่ไก่โลกแพ้ความรวยลุงศักดิ์สู้ๆเนาะค่ะ เผาลีนากอดๆมา เอ้า เดี๋ยวเด้อกดผิด แม่หอมให้ถ้วยทองย้านเค็มพะนะแม่ไก่ว่า สวัสดีทุกท่านในบ้านแม่โจ้ครับเนาะค่ะแม่จันหอมก็สู้ๆแปลงร่างก่อนครับแม่โจ้จ้าลุงศักดิ์ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกหัวใจทุกไลค์ทุกเลิฟจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ไก่กอดๆมาแม่ค้าหน้าเตาก็หัวเราะเนาะจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อจ้าทุกสติกเกอร์เด้ออ่านบ่ทันก็ขอโทษขออภัย มือเก่าก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ก็คือกันเดะ <laughs> ทุกท่านสวัสดีทุกท่าน ทุกท่านอีกครั้งเด้อจ้าเนาะค่ะแม่หอมว่า ขอบคุณดวงตาดวงสวรรค์เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนแม่โจ้เนาะค่ะเนาะฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้แหน่เด้อค่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนำแหน่เด้อค่ะที่เฮ็ด YouTube นำกันนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ช่องแม่จันหอมเนาะค่ะยายจันหอมนอร์เวย์ช่องแม่ไก่พาแซ่บแม่ค้าหน้าเตา ช่องลุงศักดิ์ Channel เนาะค่ะเนาะช่องแม่สมปองพาเพลินเด้อค่ะพี่ๆน้องๆก็สามารถ เข้าไปแวะ เวียนเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ยินดีจ้าแม่หอมพะนะว่า จากแม่ค้าหน้าเตาเนาะค่ะเนาะแม่ไก่ว่าสู้ๆเด้อแม่โจ้พะนะว่า <laughs> แม่หอมขอบคุณค่ะหัวใจกอดๆให้ดอกไม้มาพร้อมลุงศักดิ์ก็กอดๆค่ะ มื้อแลงสิไปกินซอยจุ๊บ้านลุงศักดิ์ว่าซั่นว่า โอ๊ยแม่ไก่มารับโจ้แหน่เด้อ <laughs> ห่อน้ำโค้กไปนำเด้อแม่ไก่เพิ่นบ่มีน้ำโค้กเดะเพิ่นมีแต่ อั่นอิหยังเกาะน้ำอั่น <laughs> น้ำเก๊กฮวยติ <laughs> แม่ไก่ว่าลุงศักดิ์รวยมื้อนี้โอ้เลาไปขายยางเนาะแม่เนาะแม่นๆขอบคุณค่ะขออีก4นาทีนะคะขออีก4นาทีเด้อ ขากล้องใหม่ก็ตื่นๆจั่งใดบุแม่ไก่ แม่ไก่หัวเราะเนาะลุงศักดิ์ว่ามาเด้อมีซอยจุ๊มี เบียร์2ลังครับผมว่าซั้นว่าโอเคลุงเดี๋ยวโจ้สิห่อน้ำโค้กไป <laughs> แม่ไก่ออกกาแฟเด้อเจ้า <laughs> แม่ไก่หัวเราะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ให้กอดๆมา แม่นจ้าลุงศักดิ์มันแม่นเนาะค่ะเนาะแม่ค้าหน้าเตาว่าอ้าวแม่เถียนมาแล้วขอบคุณค่ะแม่เสถียรพาเลาะ เปิดการมองเห็นจ้ะแม่ ช่วงนี้ก็เป็นหดหุ่มหดหู่แหน่ดอกเหรียญมัน drop เนาะค่ะเนาะมันเป็นลงๆดอกจั่งใดดอก ก็เลยไลฟ์เปิดการมองเห็นเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะลุงศักดิ์เนาะจ้ะไก่ไปขายยางนำแล้วเด้อลุงศักดิ์เนาะจ้ะแม่ไก่ว่าสวัสดีค่ะแม่ไก่จากแม่เถียน เดี๋ยวเตรียมสถานที่ไว้รอเด้อลุงศักดิ์ว่าเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อแม่ไก่พะนะว่าแม่เทียนว่ามาแล้วมาส่งกำลังใจค่ะว่าซั่นว่า แม่ไก่ว่าจ้าแม่เทียนหวัดดีค่ะเนาะจ้ะลุงศักดิ์ก็ว่าหวัดดีครับแม่เสถียรแม่เสถียรว่าแม่เทียนเกือบมาบ่ทัน <laughs> 3 นาทีแล้วแม่ เพราะว่าโจ้สิพาไปกินกาแฟบ้านแม่ไก่ต่อเด้ เพราะเราได้เปิดการมองเห็นเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็ขาลงแหน่จั่งซี้นะ คันบ่ไลฟ์หลายก็สิจั่งใดเนาะ จ้าเปิดเลยจ้าแม่โจ้สู้ๆว่าซั่นว่าแม่หอมก็กอดๆเนาะจ้ะเพราะว่าแม่ไก่เลา ขอพิณให้แม่จันหอมแล้วเนาะค่ะเนาะแม่หอมก็เก่งแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่หอมก็ <coughs> จะได้เป็น ยูทูบเบอร์นะคะเต็มตัวนะครับ FC แม่ไก่สีแดงกดบ่ได้อ๋อจ้าแม่ขอบคุณหลายๆจ้าแม่บ่เป็นหยัง แม่เทียนว่าหวัดดีจ้าแม่หอมเนาะค่ะแม่หอมก็กอดๆลุงศักดิ์ก็กอดๆเนาะจ้า แม่ไก่ว่าพิมพ์บ่ได้เด้อมันเป็นคอมเนาะจ้าจ้าแม่ไก่ขอบคุณหลายๆจ้า นี่เด้เสื้อแดง <laughs> กอดๆลุงศักดิ์ว่าขอบคุณมากๆครับผมแม่ไก่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าขออีก2 นาทีค่ะเดี๋ยวเราจะไปแวะกินกาแฟบ้านแม่ไก่นะคะ แม่ไก่เลาอั่น มีกาแฟแซ่บตั่ว เพราะว่าเลาไปลักของแม่หอมมาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่หอมเสี่ยงไว้ก็หาพ้อเด้แม่เถียน <laughs> แม่หอมเลาเสี่ยงไว้แม่ไก่เลาก็หาพ้อคือเก่า <laughs> ลุงศักดิ์ขอบคุณค่ะดอกไม้มาเนาะจ้ะ แม่เทียนว่าจ้าไปไปไปกินกาแฟพะนะว่าแม่ค้าหน้าเตาก็กอดๆนะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากๆเลย ถ้าแม่ไก่เอาไอ้พี่เสื้อแดงไปบ้านไผก็ ส่งบ่ได้เด้อจ้าส่งได้แค่สติกเกอร์หัวใจสีแดงเนาะค่ะจากแม่ไก่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีทุกคนในบ้านแม่โจ้จ้าจากแม่เทียนค่ะแม่ปองก็ หัวใจกอดๆมาเนาะจ้ะ ลุงศักดิ์อยู่ไกลเดี๋ยวสิขี่ซาเล้งไปบ้านแม่ไก่ก่อนเด้อว่าซั่นว่า อ้าวลุงสิมาก็ไปรับอั่นยายากับแม่เถียนกับแม่ปองมานำตั่วลุง <laughs> เสริมแหนบพร้อมเด้อ <laughs> แม่เทียนก็กอดๆเนาะจ้าลุงศักดิ์ก็กอดๆแม่เทียนว่ายาวไปอย่าพึ่งลงเออบ่ลงจั่งใดแม่ไก่เลาสิไปอั่นหาหมอเนาะจ้าให้เลา ได้ขึ้นจักหน่อยเพราะเลาได้เปิดการมองเห็นเนาะแม่เนาะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าขอบคุณแม่เทียนขอบคุณลุงศักดิ์จากแม่จันหอมเนาะค่ะ เกษตรออฟ ไปไหนแม่โจ้โอ้เลากำลังเลิกงานตั่วแม่ บ่ได้เอิ้นเลาใส่หม้อนึ่งเพราะว่าหม้อนึ่งมันรั่วหลายใบแล้ว เดี๋ยวบ่ทันหมู่จ้าแม่ไก่ว่าหัวเราะเนาะค่ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะโจ้ก็ครบ15นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟบ้านแม่ไก่เนาะค่ะเนาะพอได้เปิดการมองเห็น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวโจ้สิไปเยี่ยมบ้านคันบ่ทันไลฟ์ก็ จะไปเบิ่งคลิปให้เนาะค่ะเดี๋ยวอาจสิไปย้อนหลังเด้อค่ะเด้อก็จั่งใดก็ ขอบคุณมากๆให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ก็ ให้ปังๆมั่นๆเด้อจ้ะเด้อขอสติกเกอร์บ๊ายบายแหน่ค่ะเราไปกินกาแฟบ้านแม่ไก่เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณค่ะขอบ๊ายบายหน่อยจ้าสติกเกอร์บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยจ้า โอเคจ้าแม่เทียนบ๊ายบายขอบคุณมากๆเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่ไก่พาแซ่บจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย